แล้วครับเพื่อนๆขบวน 261 นะครับ ต้นทางกรุงเทพนะครับ ปลายทางหัวหินนะครับ วันนี้ใช้หัวรถจักรทำขบวนนะครับ เพราะเป็นวันหยุดวันเสาร์นะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดาจะเป็นดีเซลรางนะครับสำหรับขบวน 261 นะครับ หลังจากที่หลีกให้กับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่ 38/46 ที่ชุมทางหนองปลาดุกแล้วนะครับ ตอนนี้ขบวน 261 นะครับกำลัง อัดแรงเลยนะ หัวรถจักร GEA แน่นอนนะครับ นี่นะครับขบวน 261 นะครับ ได้หัวรถจักร GEA number อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ GEA 4554 ครับ นี่นะ เนี่ยบลสเขียวมาด้วยนะครับ สำหรับขบวน 261 นะครับ กรุงเทพหัวหินนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแยกซ้ายมือด้านหน้านะครับ เพื่อเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ เพื่อรับส่งผู้โดยสาร ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ